หยังมันก่อนเนี่ย
จัน
จันครับ พี่น้องครับ มันเป็นจันครับ
อันนี้คือตัวผู้
นี่คือตัวผู้
ตัวผู้มันลักษณะมันคือที่เป็นแบบปลายหอก
เออ จะเป็นคือปลายหอก
ถ้าเป็นตัวแม่มันจะเลี้ยวเป็นฝักดาบ
โอ้ มันจะเป็นฝักดาบ
แม่น มันจะแบน ตรงนี้จะแบน
นี่ตัวผู้จะเป็นคือปลายหอก
อันนี้ก็
คันซั่นต้นนี้เป็นตัวผู้ทั้งหมด
ตัวผู้
บาดนี่ เบิ่งต้นตัวแม่สิบ่ทันแตกดอกมีบ่
มันแตกไปแล้ว
โอ้ มันแตกหมดแล้วต้นตัวแม่
เนี่ย
โอ้ นั่นที่เหลียวเห็นนั่นก็คือ
ตัวผู้
ตัวผู้ นี่ต้นนี้กำลังโผล่ขึ้น
อันนี้มัน อันนี้เป็นไอ้หน่อมัน
โอ้ อันนี้เป็นหน่อ นี่เป็นหน่อ อันนี้
นั่นตัวผู้มันแตกแล้ว
อันนี้ตัวผู้แตกแล้ว แตกแล้วเดี๋ยวบ่สามารถเอาไป
บ่
ผสมพันธุ์ได้เลย
แตกแล้วไอ้
แตกแล้วเสียเลย
แม่ไอ้
แบบคือต้นตาลเนาะ
แม่น
อันนี้เจ้าของสวนครับ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ เจ้าของสวนครับ
สวัสดีครับผม
เออ ครับ เจ้าของสวน เดี๋ยวพามาเบิ่งอีก นี่เด่น นี่แม่นหยังมันเนี่ย นี่มันโผล่ขึ้นนะ
อ๋อ ไอ้นั่น ไอ้ที่ผมจัดตัดจั่นมันไป
โอ้ ที่
ตัวผู้อะ
ตัดจั่นตัวผู้ที่ไปซิดใส่วังหันนั่นนะ
แม่น
โอ้ เอาออกจากต้นนี้ เพราะฉะนั้นคุณค่าของต้นตัวผู้นี่ มันจะมีค่าหยังต่อไป
คือเอาไว้เก็บเกสรอย่างเดียว
โอ้โห เข้าใจแล้ว แบบเขามีหมูตัวผู้ก็เลี้ยงมันไว้
แม่น
เออ ไว้ผสมพันธุ์ โอเค นี่
อันนี้ตัวแม่ครับ ผสมแล้ว
นี่ตัวแม่เป็นหยังงาเนี่ยคือล้มลง อันที่นอนลงไปแห้งๆ แม่นหยังครับ
อันนี้เกสรตัวผู้
โอ เกสรตัวผู้ เคาะใส่แล้ว
เคาะใส่แล้ว
เคาะใส่แล้วก็เลยถิ่มใส่นี่ไว้นำ
ถิ่มไว้เวลาแมงมันมาจับ
แมงมาจับ มันสิซอยผสมพันธุ์อีกเทื่อหนึ่ง อันนี้ครับ เก็บความรู้พี่น้องเอ้ย
อันนี้ผสมไปเมื่อวันที่ 26 เดือน 4
เฮาเขียนใส่ก้านไว้พร้อม
แม่น
โอ้ เขียนใส่ก้านไว้พร้อมครับผม บาดมาเบิ่งต้นนี้มัน
ที่นี่ผสมก่อนหมู่
ต้นนี้ผสมก่อนหมู่เลย
วันที่ 20
วันที่ 20 เดือน
เดือน 4
เดือน 4 เดือนมีนา แม่น ไม่ แม่นบ่ เขียนเดือนผิดบ่
แม่น
<laughs> มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ มื้อนี้วันที่
เอาเดือน 7 3 นี่เดือน
เออ <laughs> ต้องเดือน 3 กุมภา ต้องเปลี่ยนตัวเลขผิด นี่คือผสมก่อนหมู่เนาะ โอ้โอ้โอ้นี่พี่น้อง
ตูมนะ
เออ ตัวนี้เราคุณเปียกเราต้องมาดูว่าต้องมาดูบ่อยๆแล้วเนี่ย
มัน
ครับว่าพัฒนาการเขาจะเป็นยังไง
เอานะประมาณ2 เดือน
ประมาณ2 เดือน
ปิดเม็ดไอ้ที่มันชิดกันออก
โอ้
อ๋อมันจะเม็ดมันจะเบียดกัน
โอ้หมายความว่าคือ
มาเลือกเลือกเอาแต่ไอ้เม็ดที่มันสมบูรณ์เลย
เออคือเฮาอันเด็ดยอดบักทุเรียนออกสิแล้วเนาะ
แม่น
บักเขียบตัวไหนมันทีเฮาก็เด็ดออกกันเนาะ
เด็ดออก
โอ้ มันจะเบียด
สิบ่งาม
หน่วยสิบ่งามครับนี่ครับพี่น้องครับ นี่เป็นปฐมฤกษ์วันต่อไปของสวนคุณประภาสสินกับคุณ คุณอะไรนะครับฮะ
สมสันครับ
<laughs> คุณสมสัน <laughs> อันนี้คือ อันนี้มันพิการบ่
อันนี้มันยังไม่ได้แทงเพศ
อ๋อมันยังบ่ได้แทงเพศออกมานะครับ เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ท่านผู้ชมครับ ให้ดูรายละเอียดแล้วครับ วันนี้สองเทป เทปแรกเป็นภาพรวมทั้งสวนนะฮะส่วนเทปที่สองได้ทราบว่าการผสมเกสรเป็นแนวไหนแนวไหนเนาะครับขอบคุณครับ อันนี้เจ้าของสวนครับนี่เจ้าของสวนหวัดดีพี่น้องแน่นะ <laughs> เจ้าของสวนเนาะพี่น้องทั้งบ้านตัวโน้